ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแจกโปร 99 วัน อะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ย ผมจะให้ลิงก์ไป แล้วก็เข้ามา หน้าตาสคริปต์จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นของผมเอง ให้กดเข้ามา ให้กดทำตามมันนะ แล้วก็กดออกมาเลย แล้วก็รอเวลา 50 วิ เนี่ย แล้วถ้ามันเสร็จแล้วก็กด unlock link unlock content แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นอันนี้ครับ แล้วให้กดมา แล้วก็ subscribe ช่องผมนะ <laughs> พอซับเสร็จใช่ไหม กดกระดิ่งด้วยนะครับ พอกดเสร็จก็กดปิดมาได้เลย กดปิด แล้วก็รอสักพักหนึ่ง แล้วกด unlock ก็จะได้ลิงก์มาอย่างเงี้ย ก็จะได้ไอ้สคริปต์โปรมา ก็กดปิดไปได้ เข้าตัวรันมา กดเข้าเกม เนี่ย แล้วก็ อันนี้ก็เป็น delta ที่เคยสอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์คลิปไว้ให้ก็ได้ เผื่อใครยังไม่รู้เนี่ยครับ แล้วพอเข้ามาแล้วก็กดวางสคริปต์ลงไปเลย มันก็จะแหลกๆหน่อยครับ เนี่ย พอรันมาก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีคีย์ด้วยนะครับ ลืมบอก อันนี้ดีมาก อันนี้คือไปดึงของ เนี่ย อันนี้ก็เลือกได้ว่าจะไปดึงอะไรบ้าง ดึงซาก ดึงต้นอ่อน ขน เอเลี่ยน ไม้ เก้าอี้ อันนี้ครับ อันนี้เป็นดึง ไอเรียกว่าอะไรอะ เชื้อเพลิง แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอามาใส่ไหน จะมาใส่ในกองไฟหรือว่าเอามาใส่ใน workbench ครับ ผมก็จะเลือกเป็นไฟ แล้วก็เอาเชื้อเพลิงมา มันก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้ แล้วนะครับ มันก็จะลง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 มา แล้วก็รอ ถ้าของมันหมดมันก็จะหยุดนะครับ หรือว่าหยุดกดหยุดเองก็ได้ แล้วถ้าผมจะเอาพวกไม้มาใส่ใน workbench แทน ผมก็กดตรงนี้ กดล็อก แล้วก็กดเลือก workbench ครับ เนี่ยครับ ไม้มันก็จะลงมา เนี่ย แล้วถ้าผมกดหยุด นี่ มันก็หยุด มันก็หยุดเลย ง่ายๆ เนี่ยครับ ไม้ขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็น Q Aura อันนี้ก็ปรับเล็งได้ว่าจะให้มันไกลแค่ไหน ต้องถือขวานไว้ด้วยนะครับ ขวานอะไรก็ได้ เนี่ย เห็นไหม ไอ้พวกอันนี้ก็จะตายหมดเลย แล้วเราก็สามารถใช้ควบคู่กับอันนี้ได้ ดึงของ กด เนี่ย ดึงอาหาร กดเลือกให้หมด เลือกมาใส่ในกองไฟ ดึงมา เนี่ย มันก็จะดึงพวกอาหารมาเผาให้เองอัตโนมัติเลย เนี่ย ง่ายๆเลย กิน นี่ สบายสบาย และถ้าจะตัดไม้ กดมาตรงนี้ครับ ที่เดียวกับ Q Aura เลย อันนี้มีเลือกได้ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็ก ต้นไม้สโนว์ แล้วก็เลือกได้ว่าจะตัดไกลแค่ไหน กดตัด เนี่ยครับ มันก็จะตัดให้เลย แต่ต้องถือขวานไปด้วยนะ แล้วก็ถ้าตัดเสร็จแล้ว มันมีแบบพวกต้นอ่อนมัน drop กดอันนี้ กดไอปลูกต้นอ่อน ปลูกต้นไม้อันนี้เลย ปลูกต้นไม้ทันที แต่อันนี้มันนาน เดี๋ยวผมตัดให้ดูตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับ มันจะมีต้นอ่อนมาใช่ไหม แล้วก็กด auto เฮ้ย อะไรเนี่ย เหมือนจะ bug นะ อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะปกติผมก็ใช้ได้นะ แล้วก็อันนี้ auto bandage ก็คือแบบ auto ใช้ผ้าพันแผลตอนที่เลือดน้อยกว่า 40 หรือว่าจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ก็ teleport แล้วก็แบบพวกอันเนี้ยดึงต้นไม้มาทั้ง map ดึงกล่องมาทั้ง map นี่ <laughs> ดึงเด็กมา ดึงเด็กทั้ง map ปาบ อันนี้มันจะใช้ไม่ได้ โอเคครับ ที่เหลือก็ไปดูเองได้เลย อันนี้ก็แบบพวกเล็กๆน้อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ดึงของอันนี้เลยมั้ง ก็ ผมก็มีแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาแจกสคริปต์อีกเยอะๆเลย เข้า Discord ด้วย แค่นี้แหละ ไปละ
Water on the hill!